หนูย่างทองคำของเรา เป็นยังไง หนูย่างทองคำ
แอบมาทำอะไรครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูเด็ดบอกได้เลยว่าเด็ดเด็ดหนูนานะครับวันนี้เราจะทำเป็นเมนูหนูนาย่างพอดีวันนี้ไปนครนายกไปหาซื้อต้นไม้ ก็เลยไปแวะซื้อนะครับหนูนามาย่างนี่
อื้อหือ
ไง
ทีเด็ด
ซื้อแบบเป็นเขาเรียกอะไรซื้อแบบสดนะครับจริงๆเขามีย่างไว้แล้วแหละแต่เราอยากมาลองย่างดูนะว่ารสชาติจะเป็นไงแล้วต้องบอกก่อนเป็นครั้งแรกด้วยนะที่จะมาลองย่างแล้วก็กินหนูอะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนตัวโคตรใหญ่เลยแต่เขาตัดหัวมันทิ้งไปแล้วอะ ล้างก่อนล้างหลายๆน้ำหน่อยเขาบอกนะครับ เหมือนซักผ้าเลยมันมีตับด้วยนะเพิ่งเคยเห็นตับมันเหมือนกันมันมีตับมีเครื่องในด้วยดูดิเนี่ยตับมันเครื่องในมันวันนี้เป็นเมนูหนูย่างทองคำแล้วนะเพราะเรามีทองคำอยู่
อืมคนคนรวย
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ทองคำด้วย ใส่เกลืออย่างดีนะครับ ต้องแช่น้ำโซดาสักทีไหม
มีไหม
นะ ได้นะ
ย่าง
ลองลองนะเผื่อมันเนื้อมันจะกรุบกรุบเหมือนอะไรวะกุ้งแช่น้ำโซดา ใส่ไป แช่โซดาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วสักสิบนาทีเดี๋ยวมาหมักกัน โอเค รู้เรื่องครับทุกคนหลังจากเรานะครับนี่ไปแช่โซดาแล้วออกมาจากตู้เย็นนะเดี๋ยวเรามาทำการหมักกันนะทุกคนทางร้านเขาแนะนำว่าให้ใส่เป็นรสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นรสดี โอ้โหรสดีเป็นก้อนเลยรสดีแล้วก็พริกไทยครับแค่นี้พอรู้เรื่องจบหลังจากใส่รสดีก็
กระเทียมไม่ใส่กระเทียม
พริกไทย พริกไทยกระเทียมไม่ใส่ใส่พริกไทยเดียวพอแค่นี้พอครับขยำรวม หวังว่ามันคงจะเข้าเนื้อนะ โอเคครับได้แล้วทุกคนเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาแรปแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปเราไปติดเตาแล้วก็มาเดี๋ยวมาย่างกันครับแล้วทุกคนตอนนี้ก็จุดเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาหนูที่เราหมัก โอ้โหใหญ่ๆเลย ลงไปเลย อืมตัวมันใหญ่มาก อืมโอ้ยร้อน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 มีตัวน้อยด้วยตัวเล็กเนี่ย
ย่างแบบแพรดีแพรอะ
อืม นี่เป็นแพไปละลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการย่างพริกบ่อยๆนะพอดีไฟมันแรงมากนะครับทุกคน หอมเลยหอมรสดีมากตอนนี้
เน้นรสดีใช่ไหมเนี่ย
อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับได้ไฟมาใหม่นะทุกคนนี่เลยนะครับหันไปดู
ว่าสว่างจังเลยวันนี้
เออวันนี้สว่างมาก
มองไม่ชัดเลยอะ
นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี พลังงานแสงอาทิตย์นะครับของ AJ รุ่น SL ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็นโซล่าเซลล์นะฮะกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด วัตต์นะครับ ห้าจุดห้า โวลต์นะทุกคนเป็นไฟ แอล อี ดี ขนาด เจ็ดสิบ ดวงนะครับ สว่างมากทุกคน วันนี้มานั่งย่างหมูสบายมากจากปกติบ้านผมมันมืดมากนะทุกคนแล้วตัวนี้นะครับมันดีตรงไหนรู้ไหมมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์มันทำงานยังไงรู้เปล่าเมื่อมีคนเคลื่อนไหวนะครับอย่างผมนั่งปิ้งหมูตรงเนี้ยนั่งย่างหมูตรงเนี้ยย่างหนูไม่ใช่ย่างหมูย่างหนูตรงเนี้ยคือมันสว่างมากทำให้เราเห็นหมดเลยนะในกล่องเขามีแถม แอล อี ดี ตัวนี้มาด้วย นี่ตัวนี้ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันดูนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะตัวนี้จะติดเป็นตัวแบบทางเดินนะทุกคนโหมดตัวนี้นะครับสามารถเปิดไว้กลางวันได้เลยนะเปิดไว้ตลอดเวลาได้เลยนะครับเดี๋ยวพอกลางคืนนะมันจะติดเองอัตโนมัติตอนกลางวันมันก็จะชาร์จแบตนะครับจาก พลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับการสั่งซื้อนะไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับนะสั่งผ่าน Shopee ทุกคนราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทเองถูกมากเมื่อแรกก็ดูดิแสงแจ่มมากครับ AJ นะครับง่ายๆ เอส แอล ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปตามกันได้มาย่างหนูกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ก็ย่างได้สักพักหนึ่งนะเริ่มเริ่มสุกแล้วเริ่มเกรียมเริ่มเกรียม มันต้องย่างประมาณไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เพราะปกติไม่เคยกินหนูกันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะกินหนูนะวัดได้แล้วนะครับนี่ครับทุกคนหนูย่างสี่ตัวของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับใส่ทองคำ
ทุลักทุเลเนาะ
อืม นี่ มาครับทุกคนเรามาโปะทองคำกันดีกว่า
อยู่ไหมเนี่ย
จะอยู่ไหมเนี่ย คือทองคำมันเปลวมากเลยนะ
ทำไมพี่รวยอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ก็พี่เหลือครับ
ทำไมพี่โหดจังเลยครับ
อืมทองคำล้วนๆลงไปเขามีแต่โดนัททองคำใช่ไหม นี่หนูย่างทองคำ นี่ครับหนูย่างทองคำของเรา เป็นยังไง ทองแท้หรือเปล่าเนี่ยรวยจัดอย่างไงล่ะใส่ทองคำลงไปด้วยต้องบอกก่อนนะอันนี้มันเป็นทองที่มันกินได้นะครับที่เขาไว้ทำอาหารนะหนูย่างทองคำ อืม
รสชาติเป็นไง
เนื้อแน่น เนื้อแน่นเหมือนไก่ แต่แน่นกว่าไก่ อืม อร่อยเหรอ เพราะว่าเราใส่พริกไทยลงไปไงดับกลิ่น อืม ไอ้เขาคำช่วงขาช่วงขา อืม อืม อร่อย อืม อืม จะไปอีกสักทีครับ กับหนูย่างทองคำ ให้ช่วงขาอร่อย อืมกินทองโชว์เลย มาอีกคำนะ ดูสักคำนึง นะครับ กับหนูคำโตๆจัดไปทองคำเปลวนะ อืม อร่อยมาก กินได้ทั้งกระดูกเลย ยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ กับ แอล อี ดี พลังงานแสงอาทิตย์ของ AJ นะทุกคน รุ่น เอส แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เป็น แอล อี ดี พลังงานแสงอาทิตย์นะ ติดไว้หน้าบ้านสว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย กินหนูต่อ กินหนูต่อ